ราคาล่าสุดเหรียญสิบบาท สิบอันดับหายากในท้องตลาด ราคาจะเท่าไหร่จะเป็นยังไงก็ดูคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BYAONCHannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ สิบอันดับนะครับ เหรียญสิบบาทหายาก แล้วก็ราคาล่าสุดนะครับ จะมาอัปเดตให้ฟังราคาในตลาดนะล่าสุดนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ไม่ได้ราคาที่ผมรับซื้อนะ ราคาในท้องตลาดนะครับ ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมาแจ้งจำนวนการผลิตนะครับ ของเหรียญสิบบาท สิบอันดับแรกให้รับทราบนะ เป็นข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ อืม เพราะว่าบางอย่างข้อมูลเก่าเนี่ยมันมันบางทีมันเป็นข้อมูลที่มันผิดพลาดนะ อันนี้คือข้อมูลใหม่ล่าสุดนะ มันมีบางปีบางพศที่มันไม่อยู่ในอันดับสิบอันดับแล้วนะครับ เออ อย่างเช่นเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในอันดับแรกๆแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ในสิบอันดับแรกนะครับ ก็หลุดไปแล้วนะครับ เพราะเป็นข้อมูลใหม่นะ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้นะครับ ดูให้จบนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ หรือกดกอไปท้ายคลิปนะ ก็จะได้เข้าใจทั้ง จำนวนการผลิตแล้วก็ราคาในตลาดล่าสุดนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ไปเริ่มเลยนะ เริ่มที่อันดับที่สิบนะครับ อันดับที่สิบก็คือเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับ สิบล้าน ห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับ ราคาในท้องตลาดนะครับสำหรับเหรียญสภาพสวยนะครับ ก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่อันดับที่เก้านะครับ อันดับที่เก้าก็คือเหรียญสิบบาทนะครับ สองสีของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญ ราคาในท้องตลาดนะครับ ปัจจุบันนะครับ อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อที่อันดับที่แปดนะครับ อันดับที่แปดก็เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะ จำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ สองล้านหกหมื่นเหรียญนะครับ สองล้านหกหมื่นเหรียญนะ ราคานะครับ ในตลาดราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่เหรียญละ สองร้อยบาทนะครับ เหรียญละสองร้อยบาทนะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อที่อันดับที่เจ็ดนะครับ อันดับที่เจ็ดก็เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนการผลิตทั้งหมดนะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญนะ ซึ่งราคาในท้องตลาดนะปัจจุบันนี้นะอยู่ที่เหรียญละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สองร้อยห้าสิบ นะ เดี๋ยวเราไปต่อที่อันดับที่หก อันดับที่หกก็คือเหรียญสิบบาทสองสีของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะ ราคาในท้องตลาดล่าสุดนะนะครับ อยู่ที่เหรียญละ สามร้อย บาทนะครับ เหรียญละ สามร้อย บาทนะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อที่อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้าก็เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะ ของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งจำนวนการผลิตนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะ ราคาในท้องตลาดล่าสุดนะนะครับ อยู่ที่ เหรียญละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เหรียญละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ เดี๋ยวเราไปต่อที่อันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่ ก็เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญนะครับ หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญนะ ราคานะครับในตลาดล่าสุดนะครับ อยู่ที่เหรียญละ สี่ร้อย บาทนะครับ เหรียญละ สี่ร้อย บาทนะ เราก็ไปต่อที่อันดับสามนะ อันดับสามก็คือเหรียญสิบบาทสองสีของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญนะ ราคาในท้องตลาดล่าสุดนะครับ อยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญละ ห้าร้อย บาทนะ เราก็ไปต่อที่อันดับที่สองนะครับ อันดับที่สองก็เป็นเหรียญสิบบาทของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะ ราคาในตลาดล่าสุดนะครับ อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เราก็มาต่อที่อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือเหรียญสิบบาทสองสีของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านเหรียญไอ้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะ จำนวนการผลิตทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญ นะครับหนึ่งร้อยเหรียญนะ ราคาล่าสุดนะครับ เหรียญละ ห้าแสนบาทนะครับ เหรียญละห้าแสนบาทนะ ก็จบกันไปนะครับ ทั้งหมดสิบอันดับนะครับ ที่ผมมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ราคาที่ผมอัปเดตให้ฟังล่าสุดนี้คือราคาของเหรียญที่มันสภาพสวยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาสวยเท่านั้นย้ำนะครับ ว่าเป็นราคาเหรียญที่แบบไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หรือเหรียญเกือบ ยู เอ็น ซี นะครับ ราคาถึงประมาณนี้นะครับ ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคาจะลดหลั่นลงมาจากนี้เยอะแน่นอนนะครับ อันนี้คือผมอัปเดตให้ฟังนี่คือเป็นราคาของเหรียญสภาพสวยสภาพเกือบ ยู เอ็น ซี หรือสภาพ ยู เอ็น ซี เท่านั้นนะครับ เอ่อจะได้ไม่เข้าใจผิดและคิดว่าเหรียญมันจะราคาสูงเท่านี้ทุกเหรียญนะไม่ใช่นะครับ อันนี้ขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ ขอชี้แจงเพิ่มเติมว่าไม่ใช่แบบที่เราคิดนะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตดูนะครับเหรียญที่ผมมาอัปเดตให้วันนี้นะครับเหรียญปีห้าสี่นะครับซึ่งแต่ก่อนเคยอยู่ที่อันดับที่ เจ็ดหรือแปดเนี่ยครับผมจำไม่ได้นะน่าอยู่ที่อันดับที่แปดนะครับเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับซึ่งแต่ก่อนก็อยู่อันดับที่แปดนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า จำนวนการผลิตที่แท้จริงมันมากกว่าในอดีตนะครับที่มีเคยทำตารางกันไว้นะครับมันมากกว่านั้นนะครับซึ่งก็เลยต้องผลักให้ปีสามหกนะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สิบแทนครับในจำนวนที่สิบล้านเหรียญนะ นะครับก็ข้อมูลก็อัปเดตให้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรอัปเดตใหม่ๆล่าสุดเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับส่วนคนไหนนะครับที่ มีเหรียญนะครับหรือมีพระเครื่องนะครับ อยากจะส่งรูปมาสอบถามหรือพูดคุยหรืออยากจะให้ไปดูเหรียญที่บ้านหรือไปดูพระที่บ้านครับก็ส่งรูปมาให้ผมประเมินก่อนได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะ เอ โอ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ เอ โอ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ อ้น Channel แปดแปดแปด นะพิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับแล้วก็กดค้นหาเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ นะก็จะเจอช่องผมนะครับส่วนคนไหนนะครับที่ไม่ได้เล่น ไลน์ นะหรือไม่สะดวกในการเล่น ไลน์ หรือต้องการความรวดเร็วนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรมาได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึงเวลา สี่ทุ่มของทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับก็สแกนกันมาได้เลยนะ ส่วนนะครับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตให้ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้ข้อมูลนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ได้รับสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับ จำนวนการผลิตเหรียญต่างๆแล้วก็ราคาในตลาดล่าสุดว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้ายังไงนะครับก็ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ